สรุปแล้วยายจะได้ยินไหมเนี่ยเนาะ ดูสวยๆ บ้านเช่าติดริมถนนค่ะ พี่น้องเราเนาะ ก็บรรยากาศยามเย็นจะสวยอย่างนี้นะคะ
จะเข้าไป ที่เจบอล ไปเห็นเจบอลเปิด พัดลม
บรรยากาศยามเย็นเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ
แม่ หมามันจะออกไปข้างนอก แม่ หมามันจะออกไปข้างนอก
เวลานี้ก็ 21 นาฬิกาแล้วเนาะ จะ 3 ทุ่มแล้ว ค่ะ
จะเข้าไป ตอนที่หนูจะเข้าไป ตอนที่หนู
อ้าวทำไม โอเคค่ะ ขอบคุณ พี่น้องเรา ดึกแล้วค่ะ จะประมาณ 3 ทุ่มแล้วเนาะ ก็ เวลานี้ก็ 21 นาฬิกาแล้วเนาะ จะ 3 ทุ่มแล้ว ค่ะ
นอนได้นะ มีอะไรที่นอนด้วย ก็เป็นเตียง แล้วก็มีสี่เหลี่ยม แล้วก็
สรุปแล้วยายจะได้ยินไหมเนี่ยเนาะ
ได้
นั่งพักกัน ยายหลานคุยกัน อ้าวทำไม โอเคค่ะ ขอบคุณ ยายก็หูจะหนักหน่อยเนาะ ยายจ๋ามาเล่นเนาะ แม่เนาะ มาเล่น
นอนได้นะ มีอะไรที่นอนด้วย
บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะดึกแล้วจ้าวันนี้ 3 ทุ่มแล้วเนาะ ยังหางานส่งอยู่เลย ดูสวยๆ บ้านเช่าติดริมถนนค่ะ พี่น้องเราเนาะ ก็บรรยากาศยามเย็นจะสวยอย่างนี้นะคะ ยายหลานคุยกัน ยาย
จะเข้าไป ปลุกพี่เจบอล ไม่เห็นเจบอลเปิดพัดลมหนูจะเข้าไป ปลุกพี่เจบอล ไม่เห็นเจบอลเปิด พัดลมหนู นอนได้นะ มี อะไรที่นอนด้วย ก็เป็นเตียง แล้วก็มีสีเหลี่ยม แล้วก็
สรุปว่ายายจะได้ยินไหมเนี่ยเนาะ
ได้
ยามเย็น มาชมบรรยากาศยามเย็น
จะเข้าไป ตอนที่หนูจะเข้าไป ตอนที่หนูนอนได้นะ มี อะไร ที่นอนด้วย นอนได้นะ มี อะไร ที่นอนด้วย นอนได้นะ มี อะไร ที่นอนด้วย
นะคะ พี่น้องเรา ดึกแล้วค่ะ จะประมาณ3 ทุ่มแล้วเนาะ ก็ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมรับฟังแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะ
จะใช่อยู่บ่ล่ะ
ยายหลานคุยกันเนาะ
ที่มันทำเหมือนเป็นแบบนี้มันทำเหมือนเป็นแบบนี้ที่มันมี
ที่สุดเลย พ่อว่าไปหาซิมสั่งซิมอยู่ไสสิบ้าเลย
แล้วก็มีที่นอนกับ
ยายหลานคุยกันจ้ะ
ผ้าห่ม ด้วย
ไม่รู้คุยอะไรกัน
แล้วก็ที่
เวลานี้ก็21 นาฬิกาแล้วเนาะ จะ3 ทุ่มแล้ว ค่ะ เปลี่ยนเพื่อนเล่นแล้ว บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะดึกแล้วจ้าวันนี้3 ทุ่มแล้วเนาะ ยังหางานส่งอยู่เลย
นอนได้นะ มี อะไร ที่นอนด้วย แม่ หมามันจะออกไปข้างนอก
ก็ ยายก็หูจะหนักหน่อยเนาะ ยายจ๋ามาเล่นเนาะแม่เนาะมาเล่น โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมรับฟังแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะ
จะใช่อยู่บ่ล่ะ
นะคะพี่น้องเรา ดึกแล้วค่ะจะประมาณ3 ทุ่มแล้วเนาะ ก็ บรรยากาศยามเย็นเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ
แต่เอาไปมัน ก็บ่รู้สึกก็บ่ได้สนใจที่เขาบ่ได้ถามคนเนาะรู้จัก
เด็กชอบเต้นเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ ที่มันเป็นหลังบ้านที่มันทำเหมือนเป็นแบบนี้มันทำเหมือนเป็นแบบนี้ที่มันมี
ยายหลานคุยกันเนาะ เต้นเนี่ย ขอบคุณนะคะ ยายหลานคุยกันนะคะวันนี้ก็
ถ้า
บรรยากาศจะเย็นๆค่ะลมดีข้างนอกก็เลยมานั่งพักนะคะเนาะ
เป็นเกม แล้วก็มีสี่เหลี่ยม
สรุปแล้วยายจะได้ยินไหมเนี่ยเนาะ
ได้
เปลี่ยนเป็นเต้นไปด้วยแล้วทีเนี้ย
แขกซิ่งใหญ่นี่อยู่ไสสักแขก ผู้เฒ่าว่าไปหาซิ่งสั่งซิ่งอยู่ไสสักเบา
เปลี่ยนเป็นเต้นไปด้วยแล้วทีเนี้ย
แขกซิ่งใหญ่นี่อยู่ไส
แม่ หมามันจะออกไปข้างนอก
สักแขก ผู้เฒ่าว่าไปหาซิ่งสั่งซิ่งอยู่ไสสักเบา
สวัสดีจ้าพี่น้องเราเนาะ ก็วันนี้บรรยากาศ
ไป
เปลี่ยนเพื่อนเล่นแล้ว
จะเข้าไป ตอนที่หนูจะเข้าไป ตอนที่หนู
บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะดึกแล้วจ้าวันนี้3 ทุ่มแล้วเนาะ ยังหางานส่งอยู่เลย โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมรับฟังแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะ
จะใช่อยู่บ่ล่ะ
บรรยากาศยามเย็น